ครับ FC สาวน้อยเพชรแพง FC ป๋าอำนาจ ลำเพลิน Official ครับ มื้อนี้เบิกฤกษ์เบิกยามครับ มื้อสันวันดีในการบวงสรวงครับ โอ้ยพระอาจารย์ครับผม ทำพิธีเลี้ยงเพลพระครับ นี่ ผม เลี้ยงเพลครับเลี้ยงเพลพระสงฆ์วันนี้กี่องค์3 4 5 6 7 8 9
พระอาจารย์เอิ้นหามันบอกว่าผ้าขาวไหม
ผ้าขาว
ถามหาผ้าขาว
ครับผม แป๊บหนึ่งนุ้ยนุ้ย ไปถามแม่ว่าผ้าขาวอยู่ไหน ผ้าขาวผ้าอยู่ ครับเบิกฤกษ์เบิกยามครับเบิกบารมีมื้อนี้ มื้อสันวันดีครับ วันนี้ครับวันที่ 19 กันยายนพุทธศักราช 2567 ครับได้ฤกษ์เบิกยามแล้วได้ฤกษ์วันนี้เป็น วันบวงสรวงครับสวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ผ้าได้ดิบ่ทันมีเด้เนี่ยผ้าคู่เนี่ย
ใต้ลิฟต์ ผ้าขาวครับ
เออผ้าขาวหั่น เอาพวงมาลัยมันจะพวงกันหน่อย
พวงมาลัยสีเหลือง เบิกฤกษ์เบิกยามเบิกบารมีครับโอ้รถตู้นายแม่ใหม่ครับพี่ น้องเบิ้ง ได้เห็นยามเว้นจ้าๆแล้วครับพี่น้อง นะ สวยงามครับสีครีม ปกติตอนเก่านี่เป็นสีเทาครับ ที่นี่ตัดเปลี่ยนเพลงใหม่ วันนี้บวงสรวงครับพี่น้องเพิ่นกำลังทีมงานเรากำลังเข้าไปในอาคารที่ว่าไหว้พระ ตอนนี้ก็มาเบิ่งอาจารย์ หรือว่าปู่สนชัยนะครับเพิ่น โอ้ เข้าใจเลยว่ะ ครับผม ครับ สวยงามครับพี่น้องเบิ่งดู
อยู่ตรงนั้นอันนึงไง
ดูนะครับขอรับไปที่เพิ่นสวัสดีครับ
ซื้อยาสูบ
ครับ
ใส่ได้น้อยไปซื้อยาสูบ อันเดเขียวไม่ปู
ยาสูบ ยาสูบซ่องมันบ่ครับครับ เฮ้ย ไปซื้อบันเดอร์เขียวด้วยไป ไป เออไป
ครับผม
เร็วๆซื้อให้ปู่เด้อ ตังใครนะ
คุณยา
เออไปซื้อเลยนั่นแหละบันเดอร์เขียวสวัสดีครับ ไปแล้ว ไปแล้วครับ งอไปซื้อเลยงอไป ครับผมพิธีกรรม นี่นะครับ โต๊ะหมู่บูชาหรือว่าโต๊ะบวงสรวง มีข้าวสารอาหารแห้งมีของข้าวของหวานครับพี่น้องมีพานบายศรีพระพิฆเนศ โอ้หลายอย่างครับทั้งขาวทั้งหวาน เต่าไหไก่โตบ่ ครับ ครับขอรับพิธี เชิญนั่งครับอาจารย์ เฮ้ยอย่าไปนั่งข้างในรับศีลรับพรกับหลวงพ่อก่อนก็ได้ เพิ่นสิสันเพลเลี้ยงเพลพระก็ได้ตอนนี้ พิธีพราหมณ์เฮาก็สินำก้นบ่ที่แรก แม่นครับ ครับ เอาสวัสดีครับสวัสดีครับพี่คำมอนโอ้สบายดีครับไปนอนไสล่ะครับมื้อนี้
นอนอยู่ในรถ อยู่นี่อาทิตย์กว่า2
โอ้
อาทิตย์แล้วมั้ง
บ่ทันไปบ่ได้ไปกลับแม่นบ่
บ่ ไปกลับบ่ไหว100 กิโลพอดี
โอ้
จากบ้านมานี่ก็ได้
ครับอลังการงานสร้าง สบายดีกินข้าวแล้วบ่ครับ
ถ่ายไปทางนี้บ่เป็นหยังเนาะ
ได้อยู่ได้อยู่
แต่ว่าเราบ่ถ่ายเวที
ไทยไปแอบๆครับจั่งซี้ก็ได้แพมๆก็ได้ดอก
<laughs>
<laughs> อีกบ่มื้อสองมื้อเขาก็สิเปิดดอกเจ้านายเขาแม่นก็สิเปิด
วันที่24ที่เลื่อน24นะครับ
ได้ยินว่าจั่งซั้นล่ะครับได้ยินว่ากรมอุตุนิยมวิทยาเพิ่น
โอ้ มันขึ้นอยู่กับสภาพอากาศเนาะบ่แม่นว่าจริงๆแล้วความพร้อมเราพร้อมแล้วแหละพร้อมที่จะเปิดตามสัญญาวันที่22
นะครับ แม่น ครับ ครับครับ
22แล้วแหละ
แต่ว่าโอ้สาธุ ไป
สาธุสาธุ
เอ้ามันเลื่อนตาม ภัยธรรมชาติเนาะ
แม่นแต่ว่าที่เลื่อนนี่ก็คือว่ามีกรมอุตุเขาเตือนมาว่าจะมีพายุเข้าลูกใหญ่
ขออนุญาต ครับ ครับ
ก็จำเป็นก็ต้องเลื่อน
ครับ โอ้ล่ะครับพี่น้องเบิ่งดู สวยงามนำบ่ต้องครับรถตู้นายแม่สุภาพ ทางพี่ก็ ครับ ปู่เพิ่นกำลังถวาย มาลัยครับกับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ว่าอยู่ในรถล่ะครับ โต๊ะหมู่บูชาของนายแม่ที่ได้กราบไหว้ ครูบาอาจารย์หรือว่าค่ายอ้อ ให้พี่ให้น้องได้ รับได้ชมแล้วครับพาลูกพาเต้า ไหว้พระเข้าค่ายเข้าอ้อทุกมื้อล่ะครับ ตอนนี้ทางพี่กำลังสิ รับศีลรับพรครับระหว่าง พระหลวงปู่ครับกับทีมงานเฮา ครับ สวัสดีครับ โอ้หลายครับพุ่นน่ะ นายแม่ก็อยู่พุ่นกับลุงโจ ครับตอนนี้ก็พิธี ไหว้พระรับศีล1 2 3 4 9องค์ครับพี่น้อง วันนี้เป็นวันฤกษ์เบิกฤกษ์เบิกยามนะครับ เอ้า สวัสดีจ้า เอ้าเกิบข่อยอันใดวะนี่เดี๋ยว เมียซื้อให้ใหม่บ่รู้ก็เกิบใดจำบ่ได้ ขาดมาหาครูแล้วตั้งแต่ได้จบเทอมอยู่ หันไปไปจ้าพอดีได้บ่
บ่ได้แล้ว
บ่เป็นหยังดอก
เออลบลบตัวไปหมดทั้งลบ
ผมบ่ได้ดอก เอาพี่น้องพู้นน่ะ มื้อนี้อีกจักหน่อยก็สิหลังจากพิธีการทางสงฆ์แล้วก็สิรับศีลรับพร เฮาก็สิเข้าเป็นพิธีทางพราหมณ์เนาะแม่นบ่
แม่นครับแม่นครับ
เมื่อวานก็บ่ค่อยได้ถ่ายครับเมื่อวานนี่ยากแรงโอ้ยเบิดคืนเลย
ฮอดที่ใดก่อน
ตี 4แม่เมื่อคืนแหม แต่ปานนั้นก็โอ้
ถ้าคันบ่เป็นจังซี่ก็บ่เป็นสาวน้อยเนาะคันบ่เลี้ยงแบบ
ของแท้ หาปลาใส่บุญ แต่ว่าก็แล้วเด้ครับพี่น้องแล้วแล้วล่ะแต่ว่าเพียงแต่ว่าเราเลื่อนนี่เพราะว่าหยังเหตุผล เรื่องภัยธรรมชาติเนาะ
แต่ว่าคิดว่าสิตกอยู่ฮ้อน
เอาหลวงพ่อคือมานั่งข้างนอก
เอ้า
อันหาผ้าเหลืองบ่ทันครับ
ติ
ที่แรกว่าสิเข้าไปนำ
บ่เลี้ยงบ่คู่กันเพิ่นให้มาเก้าหนึ่ง
หาผ้าเหลืองบ่ทัน
โอ้ยไปสิ10องค์เด้บ่คู่กันเด้ผิดเด้
เกินเด้
เออมันเกิน
เออ
นี่ก็ใส่รองประธานก็ได้ดอกครับ
มันต้องขี้เด้ ติ
เออ
บ่ต้องใส่ประธาน
<laughs> โอ้ยเอาจัดไป พ่อใหญ่มหาวันครับโชเฟอร์ สาวน้อยหนึ่งตอนนี้ไปรับจ็อบอยู่สาวน้อยสองครับ
ซุ่มมื้อวาน มื้อเช้าว่าสิพากันตื่นไปซื้อหม้องแล้วเช้าปลาหลายๆปลา
อู้อยู่ไส
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้พอดีก็ฝนบ่ตก
ปลาคือจำใสเด้อเนาะ
ครับผมสวัสดีครับ
โอ้ยเดี๋ยวมันก็ตก
บ่มื้อวานที่ข้อยไปเด้
ไปใส่หม้องเจ้า
ขอบคุณครับเปีย
โอ้ปิ้งตัวนั้นบ่เฮ้ยปิ้งแปดคนปิ้งปลาตัวปิ้งปลาตะเพียนนี่ตัว
เอาพี่น้องคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้คลิปหน้า
ฮอด2 ทุ่ม
ค่อยมาเจอกันใหม่ครับเพราะว่าหยังตอนนี้ กำลังยากกำลังลำบากอยู่โอ้ย เพิ่นกำลังรับศีลรับพรอยู่ครับ นะครับ โอ้ครับรถตู้นายแม่เพิ่นกำลังจอดเทียบเข้ากับประรำพิธี ทาง ครับที่พ่อแหลมมาแล้วครับกับอาจารย์นักดนตรี ต่างๆเขาไว้ขมอด เอาอีกแล้ว เอาครับไว้เจอกันใหม่ครับคลิปหน้าเดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ฝากช่องป๋าอำนาจ ลำเพลิน Official ในอกอกใจพี่อำใจน้อง ซอยกดซอยดันถึง Subscribe ไอ้ เป็นแสนเร็วๆครับพี่น้อง เอาครับ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้คลิปหน้าจั่งว่ากันใหม่บ๊ายบายครับ